ต้องขอบคุณด้วยนะมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยในช่วงโควิดมันตกอับหรือเปล่าต้องขายรถ
เออเออเออ
คือถ้าบอกว่าถ้าตกอับจริงๆเนี่ยก็คงจะขายมีอะไรคงจะขายหมดแต่ว่าแต่ว่าจะบอกได้เลยว่าอยู่สบายมากที่สาเหตุที่ขายรถเพราะว่าคันนี้เป็นคันแรกที่มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อแล้วขอซื้อในราคาที่เราซื้อมาตอนนั้นและปกติเนี่ยเวลาที่เราขายรถเนี่ยสมมุติว่าใช้สองปีปั๊บขายปั๊บอ่ะก็ต้องไปรอไล่ขายสองเดือนสามเดือนมีการต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกแต่คนเนี้ยเขาชอบเหมือนที่เรารักเขาเลยอ่ะเหมือนเรารักรถคันนี้เลยอ่ะ เขาซื้อไปก็ราคาที่เราซื้อมาเลยเราก็เลยอ่ะถ้างั้นขายไปครับ
ก็คือเรียกว่าไม่ขาดทุนเลยเนาะพี่พีเค
คันนี้ไม่ขาดทุนเป็นเป็นคันแรกในชีวิตเลยที่ไม่ขาดทุน
โอ้โห
พี่พีเคแต่มันตัดใจอยู่นานไหมเพราะเราเป็นคนรักรถคนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าปกตินะชีวิตของรถของเรานะจะมีจะทุกๆสองปีจะเปลี่ยนคันหนึ่งแต่คันนี้มันแค่ปีครึ่ง
อ่า
แต่แต่ถ้าเกิดรออีกสองปีแล้วมันไม่มีใครซื้อกับปีครึ่งแล้วมีคนรอซื้อราคาเต็มขอซื้อตอนปีครึ่งดีกว่า
อ่าพี่พีเคอันนี้ก็คือ
เห็นคอมเมนต์ไหมคะที่เขาบอกว่ารวยขนาดนี้ขายรถเหมือนเราคนแบบ
อ่า
ไม่จะบอกคือคือคือ ผู้สื่อข่าวทั้งหลายคนจะถามว่าเอ้าแล้วตอนนี้มีเก็บกี่คันจะบอกไม่เคยมีเก็บเลยนะ
อ่า
พี่จะมีรถแค่ซื้อคันต่อคันคือซื้อหนึ่งคันขายไปปั๊บเอาเงินนั้นไปโปะอีกคันหนึ่ง
อ่า
แล้วถ้าเกิดต้องเพิ่มก็เพิ่มมาอย่างนั้นก็ทุกคันก็จะมาตั้งแต่รถตั้งแต่หลักแสนมาเป็นหลักล้านนี้มาเรื่อยๆจนมามีไอ้ Ferrari McLaren จนมาถึง เอ เอ็ม จี จี ดี ซี ก็คือโปะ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 มาตลอด
แล้วพอมีข่าวไปงี้มีคนเข้ามาถามเยอะไหมครับพี่พีเคว่าจะต้องขายรถเลยเหรอเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ คนส่วนใหญ่พวกเพื่อนนะ
เออ
พี่เจเจตลินเนี่ยจะแก๊งแก๊งเนี่ยก็จะถามเลยว่าอ่ะมึง จะเอาอะไรต่อ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจะบอกว่า ถือว่าถือว่าเปิดปีมาเนี่ยถือว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะช่วงต้นปีนะแต่จะบอกว่าช่วงนี้แบบเออดวงมันขึ้นน่ะพอขายคันนี้ปั๊บแบรนด์ของอังกฤษก็ติดต่อมาให้เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
เออก็เลยจะจะคุยเรื่องรายละเอียดกันวันที่สิบเอ็ดอาทิตย์หน้าแล้วก็เปิดตัวรถคันใหม่อาทิตย์หน้า
เรียกว่าขายขายไปขายไปก็คือได้ต่อยอดด้วย
เออ
ใช่ได้ต่อยอดแล้วก็ได้คันใหม่ที่สวยไม่แพ้กันแต่จะเป็นคราวนี้จะเป็นสุภาพบุรุษชาวอังกฤษ
อืม โอ้โหคันใหม่ก็คือแปดหลักเหมือนเดิมพี่พีเค
ใช่สิเฮ้ยรถซุปเปอร์คาร์ก็อย่างนั้น
อย่างอย่างอย่างเวลาอย่างเวลาอย่างเวลาซื้อรถนี้ต้องปรึกษาคุณภรรยาไหมหรือว่า
ชีวิตเราต้องอย่างนั้น ไม่เลยครับไม่เลยครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องคอนโดน่ะเขาจะจะไม่ไม่มีถามกันเลยคือชอบยังไงซื้ออย่างนั้นเขาชอบกระเป๋าไงก็ซื้ออย่างนั้นเราไม่เราไม่ว่าเลย
อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่เรา
ค่ะ เปลี่ยนรถทีนึงราคามันก็ต้องเพิ่มขึ้นทุกคันทุกคันทุกคัน
ใช่แต่ว่าคันที่แล้วคัน จี ดี ซี Crystal สีดำเนี่ย ได้เงินคืน
อ่า
ค่ะ
คันต่อไปเนี่ยในฐานะพรีเซนเตอร์มันก็มีการหักลบไปเพราะฉะนั้น
อ่า
รถคันนี้ถ้าอีกหน่อยขายไปมันก็จะได้ราคา
อื
เห็นไหมเออ
ม
เราเราคำนวณมาตั้งแต่ต้นต้นทางเลย
ใช่คือเสมอตัวหรือกำไรไม่ว่าแต่ไม่ขาดทุนแน่นอนคันนี้
เรียกว่ามันก็เหมือนธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะ
ไม่ใช่ธุรกิจธุรกิจธุรกิจคือนี่นะขึ้นเวทีนะคือธุรกิจคือการทำงานแต่รถคือ passion
อืม
สำหรับผมแล้วคือผมผมเป็นคนที่รักรถมากคือผมเป็นคนที่เอ็นดูเด็กรักรถกับรักหมามากแค่
อืม
แบบเนี้ย
อ่ะพี่พีเคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คนมาแซะ
ว่า
ร่างกายของเรา
เออ
เรื่องเรื่องซิกแพคเราเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็ตอบกลับไปเลย
เออ ไม่คือจะบอกว่าณตอนในช่วงนี้ของชีวิตเนี่ย ร่างกายคือเป๊ะที่สุดแล้วคือดีที่สุดแล้วแต่มันไม่ใช่บอกว่าเป๊ะแบบไอ้ดีเจพุทธไม่ใช่บอกจะ
เอ้า
อ่า
ขึ้นแข่งบนเวทีไม่เอาอย่างนั้นเอาแค่รู้สึกว่าสี่สิบเจ็ดแล้วมันมีซิกแพคไว้แขนไหลมาหมดเลยนะ
อ่า
ไขมันในร่างกายไม่ได้มีเยอะแค่นี้ก็ happy แล้ว
อ่า
เพียงแต่ว่าตอนเขาเห็นแล้วถ่ายหลังนะถ่ายด้านหลังหลังเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะมากใช่ไหม
อ่า อ่า
เขาบอกอุ้ยอย่างนี้ต้องลดได้แล้วเราก็เลยหันหันกล้องเข้าหาหน้าแล้วก็ถ่ายลง ไอ จี ให้ดูว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นแบบนี้นะโอเคไหม เขาก็ไม่ตอบเลย
คือเราพอใจหุ่นเราแต่ว่ามันก็มีบางคนที่แบบว่า
มีมีมีไม่ว่ากันเพราะว่ายังไงก็ตามเอาจริงนะพี่ทำพี่ทำแฉข่าวเช้าทีวีจันทร์อังคารพุธแล้วก็ทำคุยแซ่บโชว์ตอนบ่ายทุกทุกวันเนี่ยพอเสร็จสิบโมงปุ๊บเราก็นั่งรถนั่งรถตู้กลับบ้านกลับไปที่คอนโดแล้วก็ต่อยมวย
อืม
สิบโมงสิบเอ็ดโมงกว่าต่อยมวยเที่ยงอาบน้ำกลับมาทำคุยแซ่บโชว์ต่อ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้เกือบทุกวัน
อย่าง
ปกติเป็นคนดูแล
อืม
อย่างนี้พอ
รูปร่างตัวเองอยู่แล้วค่ะพี่
ใช่และยิ่งพอพอมาแต่งงานคุณโยแล้วคุณโยนี่คือออกกำลังกายทุกวันเพราะฉะนั้นพอเขาเล่นเราก็เล่นมันมีไม่มีวันอายุสี่สิบเจ็ดแล้วมีมีวันที่ที่ขี้เกียจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้แรงบันดาลใจจากเขาด้วย
เออ อ่า
คือเลยเรื่องกินเขาก็จะดูแลให้ว่าต้องกินเนี่ยกินนี่มากนะอย่างนู้นอย่างนี้
เห็นคำคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกโกรธหรือยังไงไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยเข้าใจเพราะว่าบางมุมเอาจริงนะขนาดอีปีเตอร์คอปเดลนโดบางมุมก็มีอ้วนถึงแม้จะผอมฟิตขนาดนี้มันแล้วแต่มุมกล้องเพราะฉะนั้นไม่ว่ากันครับ
แล้วอย่างนี้พี่พีเคอยากอยากได้กว่านี้อีกไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาแค่ maintain อย่างนี้ไปเรื่อยเอาจริงนะเพราะว่าถ้าถอดเสื้อมาแล้วหุ่นดีโคตรหุ่นดีธรรมดาหรือหุ่นเฉยๆได้ตังค์เท่ากัน
เออ
สำหรับพิธีกรนะ
อ่า
ไม่ใช่พระเอกนะ
อ่า
นี่พี่ช่างกล้องยังยิ้มเลยไม่ได้ตังค์เท่ากันเพราะฉะนั้นขึ้นไปเงี้ยจะอ้วนตราบใดที่เราพูดเก่งเรานำงานได้เก่งได้ตังค์เท่านี้แต่ถ้าเกิดพูดเก่งหน้าตาดีและหุ่นดีด้วยอันนั้นถือว่าดีใจส่วนตัว
อ่า อืม
อย่างนี้พอเขามาแซะมากๆมันกวนใจเรามะ
อืม
ไม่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 มันก็ยิ่งทำให้เราแบบพรุ่งนี้เอาวะ พรุ่งนี้แค่ต่อยมวยพรุ่งนี้ยกเวทด้วยแล้วต่อยด้วยไหม
คือเป็นการเอาชนะ
ปกติโดนโดนแซะบ่อยไหมคะพี่
อ่า <laughs> มีครับมีเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยเพราะเราเป็นคนที่หน้าอกใหญ่เราเป็นคนที่เอวเล็กเรามีมีกล้ามท้องแต่หน้าอกใหญ่พอใส่เสื้อสมมติหลวมๆปั๊บอ่ะมันจะดูเป็นชิ้นเดียวยาวอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นมันมันจะดูอ้วน
ไม่ใช่
เราไม่ว่าก็เลยนานๆทีก็ต้องมีถอดกันบ้าง
อ่าจะได้ดูว่ามีซิกแพคอยู่นะ
ซิกแพคคิดมีไหมพี่พี่พีเคจะมีแบบซิกพงซิกแพคอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ฮะ
มีอยู
นี่ไงไม่อยู่เนี่ยตอน่เนี้ย
มีอยู่
ถ้า insert ต้องโชว์นะคะ
เออพี่พีเคแต่หลายหลายเสียงที่บอกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
เออหลายเสียงบอกว่าหน้าเด็กพี่พีเค
เอาอันนี้อันนี้คืออันนี้คือดูแลตัวเองออกกำลังกายอันนี้พูดจริงนะกินอาหารครบจริงนอนดีจริงไอ้เลเซอร์โบท็อกทำหมด
เออ ทำหมด
เอาบ้าสี่สิบเจ็ดแล้วยังไงก็ตามนะแค่รู้สึกว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราย้อนเวลากลับเงินเนี่ยให้มันต้องมากขึ้นตามอายุแต่หน้าตาเนี่ยต้องย้อนเวลากลับ
อ่า
นี่คือภรรยาเป็นคนแนะนำไหมคะ
ไม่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 
ทำเอง
พี่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อ่า
คิดอย่างนี้ตั้งแต่วัยรุ่นคือ เรายอมลองยอมเจ็บกับเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหมดคือจะอะไรก็ตามที่คลินิกไหนแม่งมีสมัยก่อนลองแม่งหมดเลย
ทุกอย่างเลยเหรอพี่เคอ๋อ
อยากใช่ อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงแล้วในสุดสุดท้ายก็มาเจอแบบอันนี้ไม่ไม่ได้ช่วยขายนะจะบอกว่า The Master ส่วนตัวคือสุดท้ายจบที่นั่นทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
อืมแต่ว่าไม่คิดทำแบบว่าปั้นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยพี่นะ
เฮ้ยไม่ต้องโอ้ยมีอยู่แล้วไอ้นั่น คือจะบอกว่าแค่นี้ happy เอา
มีเขาถอดลงในไอจี
เคเขาบอกว่าเขามีอยู่แล้ว
แล้วแล้ว
อ่ะ
ไม่เชื่อเหรอให้เขา
แล้วก็อีกเรื่องเดียวคือเอาจริงๆนะ
พี่เคถอดโชว์เลย
เออ
ถ้าหุ่นเป๊ะไม่เป๊ะยังไงภรรยาก็สวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร